สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับวันนี้เรามากันที่ Impact เมืองทองธานีแน่นอนที่สุดวันนี้เรามากันที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 46 วันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราพาไปดู และแน่นอนที่สุดวันนี้ได้ข่าวว่า Honda Forza 750 เปิดตัววันนี้แน่นอนฮะที่สำคัญบอกเลยนะฮะถ้าบังให้กู้สู้แน่นอนครับแน่ต้องบอกเลยว่าของดีมาอีกแล้ว ผมเคยพูดไว้อยู่คำหนึ่งว่ารถในการเดินทางที่ดีที่สุดคือ CC ที่เหมาะสมกับการใช้งานและดูแลง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะพาไปดูวันนี้ก็คือเรื่องของมอเตอร์ไซค์และรถยนต์บางส่วน แต่ต้องบอกเลยนะฮะว่าพาไปดูอย่าลืมนะฮะมีอะไรเจ๋งๆเข้าไปอวดกันแน่นอนปะเดินไปดูข้างในกันดีกว่ามีอะไรกันบ้างไปเลย ตอนนี้เราเข้ามาในบูธของ Honda แล้วฮะ ต้องบอกเลยว่า Honda เขามีตัวใหม่เข้ามาอย่างที่บอกแล้วเราตัวผมเองได้ไปที่อิตาลีงาน EICMA มาแล้วก็เห็นตัวเจ้า Forza 750 ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจี๊ดแต่ในที่สุดวันนี้ Honda นำเข้ามาแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเราจะมีรถที่เดินทางไว้เที่ยวต่างจังหวัดแบบขี่สบายใจขี่แบบชิลๆไม่ต้องโหนเครื่องไม่ต้องเร่งเครื่องกันให้หนักหน่วงกันอีกต่อไปขับสนุกแน่นอนกับเจ้า Honda Forza 750 เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะเห็นแบบใกล้ๆกันนิดนึงไปสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างนี้ก็คือเจ้า Forza 750 แน่นอนที่สุดนะฮะบังให้กู้น้าแมนสู้ทุกอย่างนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้มาถึงตัวเป็นหน้าตาหล่อเหลาเอาการ ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าในสเปคที่เขาได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะเลยเดียวสำหรับเจ้าไม่ว่าจะเป็นเกียร์ DCT หรือว่าความเร็วที่เราต้องการช่วงล่าง หรือการขับเคลื่อนเป็นแบบโซ่ ที่สำคัญนะบอกเลยว่าปราดเปรียวไฉไลกันเลยทีเดียวเห็นแล้วก็รู้สึกว่านะ อบังขอกู้อีกหนึ่งรอบแล้วกัน เพราะงานนี้บอกเลยว่ามีอะไรดีๆเด็ดๆออกมาเพียบเลยจานคู่หน้านิชชินหลังนิชชิน บอกเลยว่าสำหรับ 750 ในการเดินทางเนี่ยพอกันเลยทีเดียว ไม่ต้องไปเหนื่อยอะไรมากมายขนาดนั้น ที่สำคัญบอกเลยว่าโฉมหน้านี่โคตรหล่อเอาจริงๆนะผมเห็นตั้งแต่ที่อิตาลีแล้วละงาน EICMA นี่เลย จึ๊บ แต่ชิวหน้าเขาปรับได้นะ เมื่อกี้เห็นน้องแพรเล่นอยู่ มันมีวิธีปรับแต่ผมปรับไม่เป็น นี่ฮะ เรามาดูหน้าจอก่อน ปรับชิวขึ้นได้ตอนดับเครื่องหรือว่าพอตอนออกเครื่องออกปั๊บมันก็ขึ้นมาได้สไลด์แบบออโต้ส่วนหมวกเหมิกอะไรเนี่ยมันก็เก็บได้แบบใบใหญ่นี่เห็นไหมแต่จริงๆอ่ะผมเห็นอยู่ที่ของเมืองนอกเองนะเขาจะมีเรื่องของปี๊บข้างมาสวยงามโอ้โหเห็นแล้วอยากจะบอกเลยว่าสุดจริงๆครับคันนี้ไว้สำหรับเหมาะการเดินทางมากส่วนผมเองก็คงน่าจะเอาสีนี้เลยแหละ ก็คงต้องเอาสีนี้แล้วก็ไปขี่ทริปมันง่ายดีแล้วก็เดินทางไม่ต้องคิดอะไรมากมี cruise control มีต่างๆที่สะดวกสบายมากขึ้นในสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือราคา 419,000 นะ บอกเลยว่าโอ้โหตัวจริงสวยขนาดนี้เพื่อนๆถ้าเกิดใครที่สนใจต้องมาดูตัวจริงนะว่าเจ็บจี๊ดเลยเห็นแล้วโอ้โห นี่แหละสิ่งที่เราต้องการในการเดินทาง แล้วก็เรียกว่า touring นะ เดี๋ยวมาเจอกัน ถ้าจองตอนนี้จะได้เมื่อไหร่นะตื่นเต้นยังเลย อยากได้เร็วๆละฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ และแน่นอนที่สุดสำหรับสายลุยนะฮะ ก็อีกหนึ่งครั้งก็เป็น XADV ก็ 750 เหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าคนที่ใช้เนี่ยอาจจะแบบไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทางดำหรือออฟโรดแล้วก็ติดปี๊บ touring สบายใจฮะ ทัวร์ได้ทั่วโลกแน่นอน ถ้าคุณที่จะไปเพียงแต่ว่าคุณมีใจที่ขับขี่มันก็ไปได้ทุกที่แหละครับ เพราะฉะนั้นผมอยากได้ปี๊บขึ้นมาว่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้า Forza 750 มาปุ๊บเราก็ต้องติดปี๊บเพื่อเดินทางไปทั่วประเทศเฮ้ยแน่นอนจี๊ดจี๊ดบอกเลย ยกชุดนี้ไปได้ไหมอยากได้ เห็นแล้วก็บอกตรงๆนะฮะ อะดรีนาลีนของผมมันก็สูบฉีดขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ นี่เป็นไงล่ะ รถแข่งโอ้โหเบอร์ 35 คุณไหมเบอร์คุณไหมนี่โคตรน่าขับเลยบอกตรงโอ้โหสุดจัด นี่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  โอ้โห น้องน้อง น้องชื่ออะไรอ่ะ
สิริค่ะ
ชื่อสิริแล้วไหนคำว่าสิริค้นหาเพลงหน่อยสิสิริค้นหาเพลงหน่อยสิ
ลืมคิดอ่ะ
ลืมคิด
นอนน้อยอ่ะ
งง นอนน้อย อันนี้น้องสิริที่ไปขี่กันที่มาเลเซียด้วยกัน
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีฉันชื่อสิริค่ะ
สิริขี่มอไซค์อะไรอยู่
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ขี่เยอะเลยค่ะ
ตัวนี้
ขี่ 3R อยู่
แค่นี้พอ เดี๋ยวคนไม่ดูเราดูแต่สิริเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายก่อน เพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่า ในบูธตอนนี้มีตัวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญต้องบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งตัวหลายๆ คนสาย touring ต้องเป็นตัวพันเลยนี่ ตัวพันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างบอกเลยว่าเด็ดสระตีนะ ก็ไปกันเรื่อยๆ ส่วนตัว 350 Forza เองก็ ยังอยู่ในความเป็นที่นิยม แล้วก็เราเมื่อกี้เราเห็นพัดนครสวรรค์มาแอบเล็งๆ สงสัย จะมีโปรเจกต์อะไรสนุกๆ เดี๋ยวเราพาไปดูกันที่นครสวรรค์นะ อย่าง CRF Rally เองก็น่าสนใจตัวนี้ผมก็สนใจอยู่เหมือนกันนะ หลายๆตัวเยอะมากมาย Goldwing นั่นแน่
ทักทายน้าแมนนิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยเมื่อยปวดคอ ขอบคุณครับ โอ้โห ต้องบอกเลยฮะ Limited Edition อีกแล้ว แชมป์เห็นแล้วเป็นไง
โอ้ยคือต้องบอกเลยว่าขี่มอเตอร์ไซค์ให้เป็นนะ แต่เคยมีมังกี้ถังทองกับถังโครเมียม ตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไร limited มากๆ แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้ให้มันใหม่ๆแต่มันทำยากมากเลย
ใช่ อ่าฮะ
วันเนี้ยพอดีเมื่อกี้ได้ยินพี่จอยไรเดอร์เขาบอกว่าเขามาจองก็เลยเดินมาดูแล้วมันเป็นช่องครบรอบ
อ่า อ่าฮะ
60 ปีฮอนด้าประเทศไทยด้วยของที่เขาทำเป็น
อ่า
limited นะครับ
อ่าฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ แล้วเมื่อกี้ถามเขาว่าเฮ้ยมันมี run number มีอะไรด้วย ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งที่invest และสะสมได้
อ่า
จอดโชว์แล้วมันดีกว่าโมเดลอ่ะ
เออ
อันนี้มันเวลาอยากได้เงินแล้วบีบปึ้งได้เงินเลยใช่ไหมมันสะสมได้ครับ
อ่าใช่
แล้วมันสวย
มันเป็นของ Limited Rare Item
ใช่ แล้วมันเป็นถังโครเมียมครับ
ทางโครเมียมเนี่ย
แล้วมันเป็น limited เฉพาะแค่
เงาแวบ
12 วันนี้เท่านั้นทั้งหมดจาก
ใช่
12 วันนี้ก็คือ
ไม่มีละ
discontinue แล้วมี run number ด้วย สิ่งที่เฟี้ยวที่สุดคือ run number พี่
นี่ โอ้โห กี่คันนะมีทั้งหมดกี่คัน
เขาบอกว่าน่าจะเกือบพันเลยนะเพราะว่ายอดจองดีมากแต่หมดจากล็อตนี้แล้วก็คือไม่ผลิต
อ่าฮะ ไม่ผลิตแล้ว
ใช่เขาบอกอย่างนี้ว่าให้ความรู้นิดนึงนะผมมีความรู้นิดๆหน่อยๆแล้วกันเขาบอกว่ามันมีตัวมังกี้รุ่นนี้ที่เป็นดราก้อนบอลน่ะตอนออกห้างประมาณแสนกว่า
อ่า อ่า อ่า
ณวันนี้300,000 กว่า
ใช่
ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสถังแบบนี้มันมีความหลังกันไอตัวรุ่นเก่าๆด้วยก็เลยอยากจะเอาไปจอดในโชว์รูม
ตัว 50 ปี
ใช่ก็เลยอยากจะได้ก็เลยให้มาจองกันที่นี่เขาไม่มีจองออนไลน์ด้วยไง
อืม
มันต้องมาจองที่หน้าสาขาครับก็เมื่อกี้ก็จอง booking ไปกับทางที่สาขาเอกมัย
อ่าฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกที
รอลุ้นอยู่ครับ
ได้เมื่อไหร่ขอยืมขี่หน่อยนะ
เอาเลย
เฮ้ยเพราะฉะนั้นนะบอกเลยว่ามังกี้ฉลอง60ปีโคตรเท่โคตรเอาและที่สำคัญถังเงาโครเมียมวับวับ
จัดให้ ครับ
แม่มันโดนใจวัยรุ่นชาวญี่ปุ่นแท้ทรู
ได้หมวกด้วย
ได้หมวกด้วยเอาได้หมวกด้วย
ได้ ให้หมวกด้วย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวกูจองมั่งแล้วทีเนี้ยไม่เอาพี่จองฟอร์ซ่าไปแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงเราก็มาดูกันต่อแล้วกันว่ารถแชมป์จะเป็นยังไงเนาะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปติดตามมาอีกทีหนึ่งไปปั๊บแน่นอนที่สุดนะฮะเราอยู่ในบูธของ
มาเมื่อไหร่
Honda เราจะมาเจอเรือแต่เรามาเจอคนนี้ดีกว่าอีกแล้วบิลลี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณบิลลี่เชิญทางนี้หน่อย
อ๋อได้เลยครับ
สรุปวันนี้เราก็ได้มาเห็นนี่เลย NPSK
ครับผม
SK
ครับ
เรียบร้อย
ครับผม เรียบ
ได้ข่าวว่าจะชวนผมอีกแล้ว
ชวนอีกรอบหนึ่งครับผมครั้งแรกชวนไปอันนั้นมันลงน้ำครั้งแรกยังไม่สมบูรณ์ดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนนี้ 90% แล้วเหลืออีกนิดเดียว
ยังเก็บ detail อีกหน่อยหนึ่ง
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็น center control เนี่ย
อ่า
ฝรั่งจ๋าเลยมองมาหุ้ยฝรั่งแบบจ๋ามากเลย
ครับ ตกปลาจ๋าๆเลยครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องตัวใหม่
ใช่ครับรุ่นใหม่
เป็น รุ่นใหม่ก็คือ
เพิ่งออกยังไม่มีใครจับจองได้ครับ
อ่าฮะ
จองแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับเครื่อง
แล้วถ้าจองนี่ต้องยังไงเนี่ย
ก็ถ้าลำนี้ก็สามารถมาจองได้ที่งานเลยนะครับราคาพิเศษ
แล้วก็ที่สำคัญบอกซื้อพร้อมเรือนี่ราคาถูกมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ราคาอยากให้คนขับอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่า รุ่นบิลลี่27 บิลลี่ 27 <laughs> เมื่อไหร่จะมีไทยเรสซิ่ง27 บ้าง
นี่ชื่อผมเองชื่อผมเอง ชื่อผมเอง ชื่อผมเอง อ๋อได้เอาไหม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 
เอ้ย แต่ต้องซื้อเยอะ
เอาไหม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 ได้จัดให้
เฮ้ยมันต้อง limited edition นะแล้วอย่างนี้
ได้ พี่แมนมา custom เองเดี๋ยวผมตีแบรนด์ให้ตีรุ่นให้ตีรุ่นให้
จะดีเหรอ
แบรนด์ผมรุ่นพี่แมน
เฮ้ยจะดีเหรอ
ได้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 
ได้อยู่นะ ต้องบอกนิดหนึ่งว่าความพิเศษของเรือไอ้ monohull เนี่ย
ครับ
มันดีกว่ายังไงเราไปดูข้างหน้านี้นะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
เนี่ยเรามาดูกันว่า สิ่งที่มันเหนือกว่าชาวบ้านเขาเอาตรงนะ
ครับ
อย่าง monohull เองเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่า ต่างประเทศกับเมืองไทยจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับถ้าเป็นต่างประเทศถ้าสังเกตดูดีๆครับถ้าก้มลงไปดูเนี่ยครับมันจะข้างหน้ามันจะวี
อ่า
ข้างหลังมันจะแบน
อ่าฮะ
มันทำให้ตอน plane น้ำมันจะ plane เร็วขึ้นแทนที่มันจะวีจิกลงน้ำไปลึกๆเนี่ยมันจะลดการจิกแล้วมันก็จะแบบต้านน้ำให้มันลอยขึ้นมาเหมือนมันลิฟต์ขึ้นมาครับ
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่า
ก็จะช่วยตรงนี้ด้วย
แต่ต้องบอกนิดนึงทะเลไทยกับทะเลเมืองนอกมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือ ทางบิลลี่เองก็ได้ apply ให้มันเหมาะกับเมืองไทย
ใช่ครับใช่ครับ
บางทีท้องทะเลของเมืองนอกกับเมืองไทยไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เรื่องของอะไรคลื่นใช่ไหม
ด้วยเรื่องคลื่นด้วย บุคลิกการขับ แล้วก็เรื่องการประหยัดน้ำมัน เรื่องการขึ้นน้ำเรื่องการอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าของเราเมืองไทยอ่ะเรือเราใหญ่กว่าเครื่อง แต่เมืองนอกอ่ะเครื่องมันใหญ่กว่าเรือ ถามว่า V แบบเมืองนอกดีไหมมันก็ดีแต่ว่า V เมืองนอกมันกินน้ำมันกว่า ครับผมแต่อันนี้ก็เป็นประยุกต์
แต่ต้องบอกว่าเมืองนอกเขาไม่ห่วงน้ำมัน
ไม่ห่วงใส่ยับ
แต่บ้านเราก็ต้องมีสิ่งที่มาเติมเต็มคือประหยัดหน่อย
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกต้องบอกเลยว่า
ใช่ครับ
แล้วเราเห็นไอ้นี่การมินไม่ได้เล่นสักที
มาโอ้ยวันนั้นนะชวนพี่แมนเรายุ่งกันทั้งคู่ ก็เลยไม่ได้เล่นครับ อันนี้การมินสมอไฟฟ้า
สมอไฟฟ้าก็คือได้ข่าวว่าถ้าเรามีแบตเตอรี่เยอะเนี่ยเราสามารถล็อกมันอยู่กลางทะเลไม่ต้องพึ่งสมอเลย
ใช่ได้เลยได้เลยได้เลย10 24โวลต์ก็พอแล้วครับ
24โวลต์
ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วครับ200แอมป์ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้ว
โอ้ แต่ถ้าเห็นบอกว่ามีฟังก์ชันสั่ง add on ได้ เช่นโซลาร์เซลล์
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีพวก
โซลาร์เซลล์เข้ามาชาร์จแบตทีนี้อมตะเลย
แบตเตอรี่ มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยแล้วอันนั้นเป็น option ของลูกค้าคนแรกไปครับ
คนแรกก็จิ้มไปแล้ว
เขาจะเข้าห้องน้ำแบบเย็นๆ
<laughs> เดี๋ยว
ผมไม่รู้เขาจะเข้าไปทำอะไรนะครับ
ไปนั่งอยู่ในห้องแอร์เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ตามมาคือต้องบอกเลยว่า add on ได้หมด
ได้ add ได้ add ได้
เราอยากใส่อะไร add on ได้หมด
ก็คิดมาครับเดี๋ยวเราช่วยเติมเต็มให้ครับ
อ่ะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาดูตัวจริง ๆ ได้ที่งานมอเตอร์โชว์
ว่าใช่เลยครับได้เลยครับ
ต้องบอกเลยนะว่า เดี๋ยวเราจะมีโอกาสไป test เรือเหมือนเดิม แต่ไม่เอานะขึ้น3เมตร2เมตรไม่ไหวแล้ว
เอาเรานิ่งๆนะเราใส่ความเร็วกันอย่างเดียวนะเทโค้งสวยๆนะ
ขอแบบ ยาวๆลากนิ่งๆไม่ใช่แบบวันนั้นวันนั้นโอ้โหสวยจริง
ได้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  วันนั้นจะเบิกเงินลูกค้าครับก็เลยรีบเอาลงน้ำจะเบิกเงินลูกค้า
<laughs> พูดแต่แบบนี้ไม่ต้องแล้ว
ลง โอเคโอเคโอเคได้
ไม่เอาแล้วนะโอ้ไปแบบโอ้
เบิก พอดีร้อนเงินนิดนึงครับ
คลื่น3เมตร ดอกเดีย บิลลี่อย่างนี้เหรอ
ไม่จากเมืองนอกเขาสั่งเยอะเขาสั่งเยอะก็เลยพาไปลอง
อ๋อมึงเนอะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถามแล้วนะว่าคุณภาพเป็นยังไง Made in Thailand แต่คุณภาพส่งนอก
ใช่ได้ครับได้ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสการจับต้องเรือเดี๋ยวนี้ราคาย่อมเยาถูกลง
อ่า อ่า
คุณภาพเมืองนอก และที่สำคัญมาพร้อมกับเครื่องมาตรฐาน
ใช่ครับ
กับ Honda
ใช่ครับก็ถ้าเป็นราคาถ้าเป็นเรือนอกไซส์นี้ก็ต้องมี4-5 ล้านลำนี้ก็2 ล้านเองครับณวันนี้2
โอ้โห
ล้านนะครับ
ณวันนี้2ล้าน
โปรโมชั่น2 ล้านแต่ถ้าราคาปกติ2.4 ล้านครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นใครมาก่อนได้ก่อน
อ่า ก็10 วันนี้นะครับจนถึงวันที่6ครับ
โอเคขอบคุณมากครับบิลลี่สวัสดีครับ
ครับผม ได้เลยครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับเจ้า Honda Forza 750 All New นะฮะแบบเรียกว่าสุดจริงๆ บอกแล้วฮะ โดนใบจองไม่เรียบร้อย บอกแล้วบังให้กู้สู้ทุกเรื่องนะฮะแน่นอน แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไทยเรสซิ่งด้วย ไปละบ๊ายบาย